ก็สอบติดคณะ Communication Arts แล้วค่ะ
balac ของ
ติด BC แล้ว
ติด bjm แล้วค่ะ
ติด บี บี เอ จุฬาแล้วก็ อี บี เอ จุฬาแล้วค่ะ
คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
รัฐศาสตร์จุฬาภาคอินเตอร์
บี บี เอ ที ยู บี อี ที ยู แล้วก็ อี บี เอ ซี ยู ครับ
สอบติดแล้วค่ะ
ติด บี เอ อาร์
บี บี เอ ซี ยู ค่ะ
ติด พี พี อี
ติด พี บี ธรรมศาสตร์
สอบติด บี บี เอ ที ยู ค่ะ
ติดคอมอาร์ตจุฬาแล้วครับผม
คือเตรียมกับที่นี่เลย TUTORRUS นะคะ
ตอนเนื้อหาที่เรียนฮะแน่นมากๆ
เหมือนแบบเก็งข้อสอบมาให้ทุกคนเลยอะ
รวมทุกอย่าง
ข้อมูลสำคัญในปีนี้ชอบมาก
ได้ trick อะไรหลาย ๆ อย่าง
เยี่ยมมากๆ
บรรยากาศในการเรียนก็รู้สึกสนุกมากๆเลยครับ
พี่แนทสอนดีมากๆ friendly มากๆ ถ้าเราไม่ได้เรียนนะเราคือแบบตุ๊บแน่ๆ
ออกมาจากห้องสอบก็คือมั่นใจเลยว่าติดแน่ๆ
อย่าลังเลมาเรียนเลย
รับรองว่าดีมากจริงๆค่ะ
คิดถูกมากๆที่มาเรียนที่นี่
TUTORRUS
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 แนะนำจริงๆครับที่ TUTORRUS เท่านั้นครับ
ให้เยอะจริงๆเหมือนที่ทุกคนแบบอ่านรีวิวแหละต้องมาเรียนด้วยตัวเองอะถึงทุกคนจะเข้าใจว่าเออมันคุ้มค่าและแบบไม่เสียเวลาเลยที่แบบมาเรียนจริงๆ
สอบติดแน่นอนค่ะ